ในคลิปนี้พี่อารีจะพาพี่น้องมาสร้างแพทเทิร์นเสื้อผู้ชายแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวพี่อารีจะวาดให้ดูว่าโครงสร้างของเสื้อมันเป็นแบบไหน อันนี้เราจะทำชิ้นหน้า1ชิ้นหลัง1ชิ้นนะคะ ในส่วนของตัวเสื้อนะ มันจะเป็นแบบนี้ ทรงปล่อยๆ แขนเสื้อของเรา แขนเสื้อ แขนสั้นก็ได้ จะทำเป็นแขนยาวก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้แขนเสื้อนะ โครงสร้างของตัวเสื้อจะเป็นประมาณนี้ ชิ้นหลังของเราจะสูงกว่าชิ้นหน้า แล้วก็มีชิ้นเดียวเหมือนกับชิ้นหน้าแบบนี้ ทีนี้เวลาเราจะไปตัดเย็บนะคะ เราสามารถผ่าตรงนี้ได้นะคะ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นกลางหน้าเนาะ เราสามารถผ่ากลางหน้าแบบนี้ แล้วติดกระดุมเหมือนเสื้อโปโลก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราอยากได้คอกลม เราก็ทำเป็นคอกลม เย็บสาบหรือเย็บผ้ากุ้นก็ได้ ทำเป็นคอกลมก็ได้ แต่กรณีที่เราอยากทำเป็นปกจีน เราก็สามารถต่อปกจีนได้นะคะ เราสามารถต่อปกจีนได้นะคะ แต่ถ้าเรายังไม่พอใจ เราอยากจะทำเป็นปกเชิ้ต ต่อเป็นปกเชิ้ตได้อีกนะคะ ต่อเป็นปกเชิ้ตได้อีก อ้าวแล้วเจาะสาบโปโลแบบนี้นะคะ เจาะสาบลักษณะนี้ไม่ชอบ เราสามารถเจาะสาบเล่นลูกเล่นเหมือนเสื้อโปโล แบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันสามารถนำไปประยุกต์ได้หลากหลายมากนะคะ ถ้าเรารู้วิธี มาเดี๋ยวพี่อารีจะพามาสร้างแพทเทิร์นกันเลย อันนี้ง่ายมากๆนะคะ ก่อนอื่น ชิ้นหน้าชิ้นหลังเรามีแค่ชิ้นเดียวเนาะ การทำเสื้อให้มันเป็นชิ้นเดียวเราจะต้องพับผ้าไม่ใช่พับผ้าให้เราพับกระดาษนะคะ ให้เป็นด้านสันทบ พับกระดาษ ให้ริมกระดาษนะคะ อยู่เท่าๆกัน วัดจากริมด้านบนลงมา1ไม้บรรทัด หรือประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้โดยประมาณเพราะมันสะดวกดีนะคะ ตำแหน่งนี้วัดออกมาที่2นิ้วครึ่ง วัดลงมาที่3นิ้วนะคะ เราจะมาทำกรอบรอบคอไว้ก่อนนะคะ แล้วขีดทำเป็นเส้นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นเส้นกรอบสี่เหลี่ยม อันนี้คือกรอบรอบคอ การวัดออกไปที่2นิ้วครึ่งนี้คือมันแคบแล้วนะคะ เหมาะสำหรับการทำเสื้อเชิ้ตนะคะ ปกเชิ้ตหรือแบบมีปกนะคะ แต่ถ้าเราจะทำเป็นคอกลมเราสามารถมาขยายเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราสามารถขยายเพิ่มได้ แต่ว่าพี่อารีจะเริ่มด้วยคอที่แคบๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะนำไปทำปกเชิ้ตนะคะ แบบไม่ต้องโค้งมากก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้เราเริ่มเข้าใจทีละนิดนะคะ อันนี้พี่อารีไม่ได้โค้งเยอะนะคะ โค้งออกแบบ เหมาะสำหรับการไปเข้าคอที่เป็นปกเชิ้ตนี่คือรอบคอนะคะอันนี้คอหน้าของเรานะ เส้นนี้คือเส้นไหล่ วัดจากเส้นไหล่ลงมา1นิ้วครึ่ง วัดลงมา1นิ้วครึ่ง แล้วขีดนะคะ จากเส้นคอตรงนี้นะ ออกไปเลย เส้นนี้คือเส้นลดไหล่ ด้านนี้คือด้านสันทบนะคะ สัญลักษณ์ของสันทบก็คือการกากบาทนะ สันทบก็คือด้านที่เรามีการพับผ้าหรือพับกระดาษนั่นเอง อันนี้คือกลางหน้า วัดจากเส้นไหล่นะคะ เส้นไหล่ลงมาตามความยาวเสื้อที่ต้องการ เสื้อผู้ชายของเราก็จะยาวๆนิดนึง เพราะผู้ชายเขาจะตัวสูงนะคะ วัดจากเส้นไหล่ลงไปตามความยาวที่เราต้องการเลย ตัวนี้พี่อารีกำหนดให้ความยาวอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ 26 นิ้ว แล้วเราก็ขีด ขวางออกไปแบบนี้ให้เส้นเขาขนานกันกับปลาย ขนาดอก 42 นิ้วนะคะ จะจัดอยู่ที่ไซส์ประมาณไซส์ M นะคะ ประมาณไซส์ M อก 42 ให้เราหาร 4 หาร 4 พี่อารีได้ 10.5 ของพี่น้องรอบอกเท่าไหร่ก็ให้เอามาหาร 4 นะคะ ได้เท่าไหร่วัดจากด้านกลางสันทบออกไป ตัวนี้ได้ 10.5 นะคะ 10.5 วางไว้ตรงริมสันทบ วางไม้บรรทัดให้เขาตรงแบบนี้นะคะ เราก็ติ๊กไว้ แล้วขีดลงไปหาปลายเสื้อ เส้นนี้นะคะคือเส้นชายเสื้อ ชายเสื้อ เส้นนี้คือเส้น รอบอก ต่อมาเราจะมาทำเส้นอก เส้นอกจะขีดขนานแบบนี้นะคะ ให้เราใช้สูตรตัวนี้เลย รอบอกก็คืออกเสื้อที่เราบวกหลวมเรียบร้อยแล้ว รอบอกหาร 4 ได้เท่าไหร่นะคะ ให้มาลบ 3 นิ้ว ของพี่อารีได้ 10.5 ลบ 3 นิ้วนะคะ เท่ากับ 7.5 วัดลงจากเส้นลดไหล่ ของพี่น้อง รอบอกหาร 4 ลบ 3 ได้เท่าไหร่ก็ให้วัดจากเส้นไหล่ เส้นลดไหล่นะ เส้นนี้นะ ลงมาของพี่อารีได้ 7 นิ้วครึ่งเนาะ วัดลงมาเลย แล้วค่อยขีดนะคะ ขวางออกไปแบบนี้ เส้นนี้คือเส้นอก เส้นนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่เราจะโค้งวงแขนนะคะ โค้งวงแขนและตำแหน่งนี้นะคะ มันจะเป็นตำแหน่งใต้รักแร้ของเรา ไหล่กว้าง 16.5 ให้เราหาร 2 ของพี่น้องไหล่กว้างเท่าไหร่ให้หาร 2 ตัวนี้ก็ได้ 8 นิ้วกับ 1 กระเบียดนะคะ 8 นิ้ว 1 กระเบียดให้วาง 8 นิ้วตรงนี้นะคะ ของพี่น้องหารได้เท่าไหร่ก็เริ่มวัดจากจุดนี้นะ แล้วให้ปลายไม้บรรทัดเฉียงไปหาเส้นลดไหล่เราก็ติ๊กไว้ก่อน ติ๊กไว้แล้วเราก็ค่อยมาขีดเชื่อมจากข้างคอตรงนี้นะคะ เฉียงไปหาเส้นที่เราติ๊ก อันนี้ไหล่ของเรานะคะได้แล้ว เราจะมาโค้งวงแขน เราจะโค้งแบบนี้เลยก็ได้ แต่สำหรับ มือใหม่การโค้งอาจจะยากนะคะ ยากแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นให้เราตั้งไม้บรรทัดให้อยู่ในระดับตั้งฉากแบบนี้ โดยเอาริมข้างตรงนี้นะคะ ชนกับเส้นตรงตัวนี้นะ แล้วปลายตรงนี้ให้เขาอยู่ ตรงไหล่กว้างของเราแบบนี้เนาะ อันนี้คือการแบบวางแบบตั้งฉาก แล้วเราก็ขีดนะคะ ลงไปข้างล่าง พี่อารีจะใช้ปากกาที่เส้นมันบางนิดนึงเนาะ ขีดตรงลงไปก่อน แล้วค่อยวัดจากจุดนี้นะคะ เข้ามาที่3กระเบียดนะคะ ประมาณ3กระเบียด เสร็จแล้วเราก็ขีดเชื่อมไปหาเส้นไหล่กว้าง ขีดเชื่อมแบบนี้ไปก่อน วัดจากจุดนี้ออกมาได้ประมาณ3นิ้วนะ วัดจากจุดนี้ออกไปประมาณ3นิ้ว แล้ววัดจากจุดนี้นะคะ ขึ้นไปประมาณ3นิ้ว โดยแบบ ให้มันเท่าๆกันนะคะ จุดนี้มาหานี้กับจุดนี้มาหาตรงนี้ ให้เท่าๆกัน เราค่อยวางไม้บรรทัดนะคะ แล้วโค้งเชื่อมจากจุดนี้ นะ โค้งเชื่อมจากจุดนี้ไปหาเส้นอกนะคะ ตรงนี้ก็ให้เขาต่อเนื่องไปเลยนะคะ เพียงแค่นี้เราก็โค้งวงแขนได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ใช้เส้นเดิมนะคะ ขึ้นบน ปลายเสื้อของเราเราจะทำทรงตรงก็ได้นะคะ หรือเราจะผ่าก็ได้ ถ้าเราผ่าเราก็วัดจากชายขึ้นมา อยากผ่า4นิ้ว เราก็วัดขึ้นมา4นิ้ว อยากผ่ากี่นิ้วเราก็วัดขึ้นมา อย่างตัวนี้เนาะ สมมุติว่าเราอยากจะผ่าข้างประมาณ5นิ้ว พี่อารีก็จะวัดขึ้นมา เราก็ติ๊กไว้ นะคะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อตำแหน่งที่เราต้องการผ่ามันลึกนะคะ ขึ้นมาประมาณนี้นะ ปลายเสื้อถ้าเราไม่ต้องการผ่าหรือไม่ต้องการให้ตรงเราสามารถโค้งได้นะคะให้เราใช้ไม้บรรทัดโค้งแบบนี้ก็ได้นะคะขีดโค้ง ขีดโค้ง ขีดโค้งขึ้นบนแบบนี้นะคะ เวลาเย็บเสื้อเสื้อของเราก็จะได้โค้งนะคะ แบบนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่เราจะนำไปประยุกต์นะคะ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่อารีจะไม่เผื่อเย็บนะ ชิ้นหน้าของเรานะคะก็ ประมาณนี้เลยอันนี้เราก็สามารถขีดนะคะขีดให้เขาเลยมาจาก มาหาฝั่งนี้ด้วย อันนี้กลางหน้านะคะ คูณ1ชิ้น เดี๋ยวพี่อารีจะมาอธิบายทีหลังนะคะว่า เวลาเราไปเย็บเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง ขั้นตอนการทำชิ้นหลังให้เราพับกระดาษก่อนนะคะให้พับกระดาษแบบนี้ฝั่งนี้นะคะเป็นด้านสันทบ สันทบก็คือด้านที่เราพับกระดาษนะคะและมันก็จะเป็นเส้นที่เป็นเส้นกลางหลังของเรา กลางหลัง นะคะ พับกระดาษให้กว้างกว่าชิ้นหน้า ริมกระดาษของเรานะคะให้เท่าๆกัน แล้วเราก็ใช้ชิ้นหน้าทำชิ้นหลังนะคะโดยชายเสื้อฝั่งนี้ให้อยู่ริมเลยนะคะให้วางเขาอยู่ริมแล้วก็ด้านสันทบก็ให้เท่าๆกันนะคะให้เท่ากันเลยนะ เพราะเราทำหน้าหลังเท่ากันทีนี้เมื่อเท่ากันแล้วเรากลัดเข็มหมุดไว้ก่อน กระดาษของเราจะได้ไม่เคลื่อนนะคะ เราจะก๊อปปี้ข้างล่างก็คือชายเสื้อแล้วก็ข้างลำตัวให้ชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันนะคะหรือชายเสื้อมันเท่ากันแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไร พี่ลีก็จะมาขีดแค่ช่วงข้างนะคะ อันนี้คือข้างลำตัวของเราค่ะต่อมาเราจะมาทำเส้นไหล่ของชิ้นหลัง ชิ้นหลังของเรานะคะจะยกสูงกว่าชิ้นหน้า3นิ้ว ถ้าไซส์เล็กก็ประมาณ2นิ้ว2นิ้วครึ่งนะคะ พี่รีจะวางนะคะวางไม้บรรทัดให้เขาขนานกันนะคะ3นิ้ว ติ๊กไว้ก่อนนะคะวัดจากเส้นไหล่หน้าเลยนะขึ้นไป3นิ้ว ติ๊กไว้ก่อน แล้วเราก็ ขีดนะคะยาวๆไปก่อนแบบนี้ก่อนนะ ต่อมาเราจะมาทำคอหลังโดยให้วางไม้บรรทัดนะคะริมไม้บรรทัดแบบนี้ เราจะต้องขีดในเส้นที่มันตั้งฉาก วางไม้บรรทัดให้ริมชนกับริมไหล่และข้างไม้บรรทัดนะคะให้อยู่ข้างคอ ให้วางแบบนี้นะคะ แล้ว มันก็จะได้องศาแบบนะคะตั้งฉากออกไปแบบนี้เนาะ เราก็ขีดนะคะ ลงมานิดนึง ขีดแบบนี้ก็ได้แบบนี้แล้วเราก็มาวัดว่า ชิ้นหน้าของเราช่วงไหล่ตรงนี้นะคะมันเท่าไหร่ตัวนี้ได้5นิ้ว3กระเบียดเราก็ยกขึ้นไปนะคะ5นิ้ว3กระเบียดเพราะว่า ไหล่หน้าและไหล่หลังมันจะต้องเท่ากันนะ นี้ติ๊กไว้โค้งคอหลัง การที่เราจะโค้งคอหลังเราจะต้องขีดเส้นให้เขาขนานกันก่อน นะสมมุติว่าตรงนี้เนาะ ขนานจากริมประมาณนี้ขนานกัน พี่ลีจะขีดดินสอ เส้นตรงนี้มันจะขนานกันเลยตรงนะคะมันจะตรง ก็ให้เราเอาไม้บรรทัดโค้งคอ ตำแหน่งนี้นะคะมันจะตรงนิดนึงให้วางเท่ากับเส้นที่เราขีดนะคะ แบบนี้เนาะ ริมปลายตรงนี้ก็ให้อยู่ตรงมุมพอดีเสร็จแล้วเราก็มาโค้งคอหลัง แค่นี้ก็ได้แล้วนะโค้งคอหลัง ต่อมาเราจะมาโค้งวงแขนของชิ้นหลังนะคะก่อนอื่นเราต้องวัดจากเส้นลดไหล่ก็คือเส้นนี้เนาะวัดลงมา1นิ้ว แล้วขีดแบบนี้ แล้ววัดจากเส้น ตรงนี้นะคะของชิ้นหน้าวัดออกไป1กระเบียดนะคะ1กระเบียดก็คือนิดเดียว นะคะพอได้แบบนี้ให้เราขีดเชื่อมไปก่อน ขีดเชื่อมไปหาเส้นไหล่ แล้วค่อยมาโค้งวงแขน เวลาโค้งวงแขนนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงบ่าหน้าบ่าหลังนะคะให้เขามีความต่างกันนิดนึงก็ให้เขาห่างกันนะคะประมาณครึ่งนิ้ว แล้วเราก็โค้งเลยนะคะโค้งเชื่อมไปหาเส้น นี้ มันจะได้ประมาณนี้นะคะถ้าเส้นเราหักเราก็ตกแต่งบ้างนะคะตกแต่งบ้างไม่ใช่ว่าแต่งไม่ได้เลยนะคะถ้าเส้นมันไม่สวยเราก็ตกแต่งให้มันกลมกลืนนะคะ สามารถตกแต่งได้ เราจะมาวัดรอบวงแขนนะคะ ซึ่งการวัดนั้นเราจะวัดชิ้นหน้าบวกกับชิ้นหลังนะคะ เริ่มวัดเลยนะคะ จากริมด้านบนสุด วัดไล่ลงมาหาใต้รักแร้นะคะ อันนี้ ได้เท่าไหร่ พี่อารีก็กดไว้แล้วเราก็มาวัดต่อชิ้นหลัง เอามารวมกัน รอบวงแขนของเสื้อตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 21 นิ้วครึ่งนะคะ พี่อารีก็จดไว้เพราะเราจะต้องเอาไปทำแขนเนาะ รอบวงแขน 21.5 นะคะ เช็ควงแขนนิดนึงว่าเราโค้งสวยไหมนะคะ ให้วางไหล่กับไหล่ชนกัน ด้านคอหน้าคอหลังอยู่ด้านเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโค้งโอเคนะคะ มันจะโค้งต่อเนื่องแบบนี้เนาะ อันนี้มองไม่เห็นนะคะ มันจะมาแบบ มันจะโค้งมาต่อเนื่องแบบนี้ อันนี้ถือว่าโอเค เพราะเป็นเสื้อทรงหลวมนะคะ ตัดกระดาษก่อนเดี๋ยวพี่อารีจะมาอธิบาย จับปลายเสื้อนะคะ หรือชายเสื้อให้เขาเท่ากัน พับช่วงไหล่ลงมาให้ชนกับไหล่หน้านะ เสร็จแล้วเราก็ตัดคลิป กลางไหล่ อันนี้คือกลางไหล่เนาะ ตัดคลิป ตำแหน่งที่เราตัดคลิปคือตำแหน่งที่เราจะต่อกับกลางแขนเสื้อ ขั้นตอนการสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อให้เราพับกระดาษนะคะ พับกว้างๆเลยก็ได้ ริมกระดาษให้เท่าๆกัน จะวัดจากริมกระดาษนะคะ ลงมาที่1ไม้บรรทัด เส้นนี้คือเส้นไหล่ วัดจากเส้นไหล่ลงมาตามความยาวแขนที่ต้องการ ความยาวแขนตัวนี้พี่อารีกำหนดให้9นิ้ว นะคะ9นิ้ว เสร็จแล้วเราก็ขีดตั้งฉากออกไปนะคะ อันนี้คือปลายแขน ปลายแขน วัดจากเส้นไหล่ลงมา5นิ้ว วัดลงมา5นิ้ว แล้วขีดขวางออกไปนะคะ ให้เส้นขนานกัน เส้นนี้เราเรียกว่าเส้น ใต้วงแขนใต้รักแร้ ใต้รักแร้ พี่อารีไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกยังไงเนาะแต่พี่อารีเรียกว่าใต้รักแร้แล้วกันค่ะรอบวงแขนของพี่อารีที่ได้คือ 21.5 แต่เวลาเรามาทำแพทเทิร์นแขนเสื้อนะคะให้เราลบออก ครึ่งนิ้ว ก็จะเท่ากับ 21 นิ้วนะเพื่อเวลาเราสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อของเรานะคะหรือรอบวงแขนจะได้ไม่ใหญ่เกินไปเนาะพี่อารีลบแล้วนะคะได้ 21 นิ้ว 21 นิ้ว ให้หาร 2 แล้ววัดจากจุดนี้ ลงมาหาเส้นใต้รักแร้ 21 นิ้วพี่อารีก็ได้ 10.5 ก็วัดจากจุดนี้นะ 10.5 แล้วเฉียง ไปหาเส้นใต้รักแร้ พอมันจิ้มจุดตำแหน่งไหนก็ติ๊กเลยติ๊กขีดนะคะขีดไปเลย แล้วแบ่งครึ่ง 10.5 พี่อารีแบ่งครึ่งก็ได้ 5 นิ้วกับ 1 กระเบียดตำแหน่งนี้แบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาหาเส้นหัวไหล่ฝั่งนี้ แบ่งครึ่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้ แล้วแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาหาใต้รักแร้ตรงนี้นะคะแบ่งครึ่งอีก ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราได้4ช่องแล้ว ขีดแรกตรงนี้ให้เราขีดขึ้นบนตั้งขึ้นบน แล้ววัดจากจุดนี้นะคะเส้นตรงของเราวัดขึ้นไปที่ครึ่งนิ้วติ๊กไว้ นะวัดครึ่งนิ้วติ๊กไว้ ข้ามมาตำแหน่งนี้ วัดลง นะคะตำแหน่งนี้ให้ขีดลงข้างล่างแล้ววัดจากเส้นตรงลงมาครึ่งนิ้วติ๊กไว้ เส้น วงแขนของเรานะคะแพทเทิร์นแขนเสื้อของเรามันจะมีแบบมันจะโค้งขึ้นบนโค้งขึ้นบนไปหาเส้นนี้แล้วก็ลงมาหาเส้นกลางแล้วก็ลงมาหาเส้นนี้แล้วก็เชื่อมไปหาเส้นนี้ มันจะเป็นลักษณะขึ้นลง แต่สำหรับมือใหม่เราจะต้องขีดขึ้นขีดลงแบบนี้เนาะเวลาเราโค้งเราจะได้แบบโค้งง่ายๆนิดหนึ่ง ขั้นตอนการโค้งจะใช้มือก็ได้หรือใครจะใช้ไม้บรรทัดโค้งเหมือนพี่รีก็ได้นะคะพี่รีจะวางแบบนี้ ขีดเชื่อมตั้งแต่หัวไหล่นะคะลงไปหามันจะผ่านเส้นที่เราวัดขึ้น ครึ่งนิ้วนะคะแล้วก็เชื่อมไปหาเส้นกลาง ช่วงกลางมันจะใช้มันจะเท่ากับเส้นตรงเลยแล้วเราค่อยมา เชื่อมลงไปหาเส้นนี้กันนะค่อยๆเชื่อม ทีนี้เราจะโค้งตามไม้บรรทัดโค้งบางครั้งมันก็ไม่ได้องศาเราก็ขยับนะคะ ก็ต้องรู้จักสังเกตด้วยนะคะไม่ใช่โค้งตามไม้บรรทัดโค้งไปเลยนะคะมันก็ขึ้นฟ้าไป ตอนนี้แขนของเรามันก็จะโค้งขึ้นลงแบบนี้ อันไหนไม่ตรงไหนไม่สวยนะคะ เราก็ตกแต่งได้นะ ต่อมาปลายแขนนะคะ ถ้าเราต้องการปลายแขนเท่าไหร่ก็ให้หาร2แต่มือใหม่เองบางทีการที่เราจะกำหนดรอบปลายแขนก็กำหนดไม่ค่อยเป็น เราก็จะมาฝึกแบบง่ายๆเลยนะคะ ให้วางไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ จากริมที่เป็นใต้รักแร้ของเราตำแหน่งนี้เนาะ วัดมาหาเส้นด้านสันทบได้เท่าไหร่ ขยับลงนะคะ ขยับลงแล้วก็ขีดไว้ก่อนขีดไว้ก่อนนะ ขีดไว้ก่อน ตำแหน่งนี้คือมันตรงเกินไป เราจะวัดตำแหน่งนี้เข้ามาที่ ประมาณ1นิ้วครึ่ง นะคะ1นิ้วครึ่งหรือ1นิ้วก็ได้นะคะ หรือ1นิ้วก็ได้นะ แล้วขีดเชื่อมไปหาเส้นนี้ มันก็จะได้แขนเสื้อที่แบบเฉียงเข้ามาด้านในนิดนึง แขนเสื้อของเราพี่อารีจะเผื่อเย็บเลยนะคะ แขนเสื้อเผื่อเย็บ แต่ด้านบนและด้านข้างเราไปเผื่อที่ตัวผ้านะคะพี่อารีจะเผื่อเย็บที่1นิ้วครึ่ง1นิ้วครึ่ง ตัดเลย ตัดแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เราตัดปลายก่อน แต่ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเผื่อเย็บนะคะ เผื่อเย็บ เราจะพับ ปลายแขนเสื้อเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้เผื่อเย็บนะคะ พับเผื่อเย็บเข้าไป แล้วเราก็ตัด นะคะ เส้นตรงไม่ใช้เราจะใช้เส้นโค้ง โค้งให้สวยๆกว่าพี่อารีนะคะ พอตัดเสร็จแล้วช่วงกึ่งกลางไหล่ให้เราตัดคลิปไว้ก่อน กางแพทเทิร์นออกมามันจะได้ในลักษณะนี้นะคะ ปลายแขนนะคะเราพับครึ่งนิ้ว แล้วก็พับ1นิ้วแบบนี้นะคะ พอเราเย็บออกมา ปลายแขนของเรานะคะมันจะได้ประมาณ นี้นะคะ1นิ้วหรือประมาณ3กระเบียดเนาะ อันนี้คือปลายแขนของเรา มัน พี่อารีอธิบายคร่าวๆในขั้นตอนการนำไปตัดเย็บนะคะคือเวลาเราเย็บชายเสื้อของเขาเท่ากัน พอชายเสื้อเท่ากัน ชิ้นหลังของเรามันจะสูงกว่าชิ้นหน้านะคะพอเราเย็บมันจะโน้มลงมาข้างหน้าแบบนี้ ตำแหน่งที่ พี่อารีคลิปนะคะก็คือตรงนี้เนาะเวลาเราโน้มมาปุ๊บ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมันชนกัน เราก็รีดกระดาษนะคะตำแหน่งนี้พี่อารีตัดคลิปซึ่งตำแหน่งที่เราตัดคลิปนั้นมันจะต้องเย็บต่อกันกับกลางของแขนเสื้อนะคะ มันจะต่อกันตรงนี้นะคะ ไม่ใช่กลางของแขนเสื้อมาต่อกับรอยต่อตรงนี้นะ ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะคอเสื้อตัวนี้มันไม่กว้างเป็นคอเสื้อที่พี่อารีทำแบบแคบ เหมาะสำหรับใครที่จะทำเป็นปกเชิ้ตซึ่งการทำปกเชิ้ตนั้นเราก็จะต้องผ่าด้านหน้านะคะการผ่าด้านหน้าพี่อารีทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะเราสามารถผ่า แบบนี้เนาะแล้วติดเป็น กระดุมด้านหน้า เราทำเป็นกระดุมด้านหน้าแล้วต่อเป็นปกเชิ้ตหรือปกอะไรก็ได้นะคะก็แล้วแต่เรา แต่ถ้ากรณีที่เราอยากจะทำเป็นคอกลมธรรมดาทั่วไปใส่แบบสบายๆนะคะให้เราขยายคอกว้างขึ้น ขั้นตอนการขยายคอนะคะก็คือ สมมุติว่า ตำแหน่งนี้พี่อารีขยายออกไปประมาณ3กระเบียดแล้วกันอยากได้หลวมๆมากแล้วไม่อยากผ่ามันวุ่นวายนะคะพี่อารีก็ขยายออกมาประมาณ3กระเบียดแบบนี้เนาะเอาคอกว้างๆไปเลยเนี่ยประมาณ3กระเบียดแล้วก็ ขยายให้มันได้นะคะองศาหรือเส้นที่ขนานกันนะคะ3กระเบียดก็คือ3กระเบียดรอบเลยนะคะครึ่งนิ้วก็ครึ่งนิ้วรอบเลย นะคะอันนั้นคือชิ้นหน้าทีนี้เวลาเราจะขยายชิ้นหลังล่ะชิ้นหน้าเราขยายเท่าไหร่ ชิ้นหลังของเรานะคะช่วงไหล่ตรงนี้เราก็ขยายให้เท่ากันนะคะเช่นตัวนี้ขยาย3กระเบียดชิ้นหลังเราก็3กระเบียดนะ3กระเบียดนะตรงนี้ก็3กระเบียด แต่เวลาเราโค้ง ไม่ต้องลึกนะคะ พี่อารีพับชิ้นหลังให้ดูก่อน เวลาเราโค้งชิ้นหลังนะเราไม่ต้องโค้ง3กระเบียดลึกลงไปแบบนี้เราแค่ขยับ3กระเบียดตรงนี้นะคะแล้วเราค่อยโค้งมาโดยใช้เส้นเดิมช่วงข้างล่างเส้นเดิมแค่ขยายข้างออกแค่นั้นพอ เพราะว่าถ้ามันลึกนะคะคอหลังของเราลึกมันไม่สวย แล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดเป็นผ้ากุ้นนะคะมาต่อคอกลมก็ได้หรือจะทำเป็นสาบก็ได้นะคะซึ่งขั้นตอนการทำสาบเสื้อหรือสาบคอเสื้อพี่อารีก็ทำคลิปสั้นๆไว้แล้วนะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเสื้อผู้ชายแบบง่ายๆนะคะสวัสดีค่ะ